ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ27เหมือนเดิมนะครับผม ซ้อม <laughs> ปาดอกก่อนนะครับอ้าวเจ้าเหรอ เอาหรือเปล่าอ่ะ ปาดักไปหนึ่งที <laughs> โอเคครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะ อันนี้ก็ ก่อนรีแรงนะครับผม โอเคเกมนี้เจอกับไอริเนาะ ก็นี่ไงก็อัพท่าหนึ่งก็หลบอย่างนี้ไงนะครับผม อ้าวเคลียร์ wave เคลียร์ wave หน้าบ้านเคลียร์ wave หน้าบ้าน เอาไป 70% นะ เกมนี้ขอเปิดโหมดเอาจริงนะครับผม น้องเฟิร์นเวทแดงเหรอ เห็นไหมเมดยกแดงให้เราด้วยเห็นไหมน่ารักนะครับผม อู้เยอะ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 น้องเฟิร์นถอยเลย พี่ตันให้ สวย เห็นปะน้องเฟิร์นยังไม่เก็บเลือดเห็นปะเนี่ย mage นะครับผม mage ที่ดีนะครับผม น้องเฟิร์นกลับเลยก็ได้ ยังไม่ออกตัดเลือดนะครับผมเกมนี้ไม่น่าตัดนะครับผม เอา ไม่กลับเหรอ หิว wave ไป ยังกล้าเคลียร์ wave นอกบ้านอีกเนาะมีสาวอยู่ในทีมกูเนี่ย รู้เปล่ากูลำขึ้นกูลำเก่งขึ้น 30% นะบอกไว้ก่อน เอาหิวมังกรไป ทำเป็นเล่นไป ยิ่งมีสาวอยู่ในทีมนะครับผมไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะครับผมเจอไกลีเนาะลำแป๊บเดียวแตก นะครับผม ไอรีอยู่ไหนวะ น้องเฟิร์นขอกลางนะ น้องเฟิร์นไปล่างเนาะแล้วก็เอากลางไป คีล่าเนี่ยแปลกๆนะ เดินแปลกๆแล้วเราอะ สดเหรอ ไป น้องเฟิร์นขอกลางอีกได้ไหมเนี่ย ขอกลางอีกได้ไหมเนี่ย น้องเฟิร์นอยู่ล่างเนาะเอาไปอีกเว็บหนึ่ง นะ แท็กกับบัตนะครับผม กล้าเคลียร์เว็บนอกบ้านเหรอวะ กล้าเคลียร์เว็บนอกบ้านเหรอ ไป มึงนิดเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าโชคดีไป คีล่ากลางเนี่ย มา ได้ไหม ได้แหละบิดขนาดนี้โอเค สวยน้องเฟิร์นสวย โบเคนสเปียร์แล้วก็หมัดไฟต่อนะครับผม เข้าบ้านไป ให้รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ เอาปะล่ะ นี่เวทตัวหน้าต่อตาเลย ไม่ให้อ่ะเอาปะล่ะ ระวัง เอาอีกเอาไปอีก 40% กลางก่อนดีกว่าไป มังกรเล็กทิ้งไว้ก่อนนะครับผมไอรีโดนกดละ ไอรีได้รับบทเรียนจากเราไปหลายคอมโบแล้วนะครับผมไม่กล้าละ ปาดักหน้า S แดดหนีทันพอดี โดนนี่หันสานะเมื่อกี้เนี่ย แท็กกลางรัวๆน้องเฟิร์น น้องเฟิร์น มึงจะกลับมานะมึงจะเดินลัดป่านะ นี่แหละครับเป็นการ offlane เนาะ ทำให้รู้ว่าเราไม่กลัวนะครับผมเป็นการกดนะครับผม กดอีกฝ่ายไว้นะครับผมไม่ให้ เดินเกมให้เดินเกมยากนะครับผม อันนี้โหมด จริงจังนะครับผม ยังจะเคลียร์เว็บหน้าบ้านอีกยัง ปลาไม่โดน เขาคิดว่าเราไปแดงแล้วมั้งเนี่ย ดูนะ
Relationships are such a bother.
น่าจะคิดว่าไปแดง
Luck be with me. That's good to spend some time with your
เดี๋ยวตอดเลือดนะ อีกสักหน่อยไหมกดอีกกดอีก อีกสักหน่อยไหม
Later.
ไป กลับบ้านไปมึงอะ ไม่อุ่นไม่หัวอุ่นก็หัวร้อนอะโดนอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับผม น่าจะได้ป้อมเนาะ หรือเปล่า โอ้ เติมเลือดมาไวไป เขารีบเติมนะเลือดเขายังไม่เต็มหลอดด้วย โดนวาร์ปอัดอย่างเงี้ย ไม่อุ่นก็ร้อนนะครับผม โดนอีกเหรอ เอา หิวเว็บหิวเว็บ หิวเว็บ โดนอีกเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เกือบตายนะครับมีหมัดไฟเนาะ ไม่มีหมัดไฟถึงตายนะเนี่ย อ้าวบัตมาไม่ต้องกลับก็ได้นะ กดแข็ง ฟิก บัตตีป้อมแทนหน่อยได้ปะ ตีคนเดียวก็พอแล้วป้อมอ่ะ คีล่าปะ ไม่เอาดีกว่า
Fairest lady, thy lips are like,
จะกลับบ้านไม่ได้กลับสักทีเลย โอ้ย คีล่าอยู่กลางเนาะ ล่าสุดออกเป็นทอยดีกว่านะครับผม เอา ไปจุดจบสายหิว ไอลีกลาง น่าจะได้ป้อมเนาะ
Lips are like, whatever, I'll finish this later.
ตูเลนมา
Let the darkness take control.
Relationship.
Darkness take control. May the darkness take control. An ally has been defeated. Take me in small, breathe me in and let me go.
I live
Sink to your heart to
whatever.
find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lose control of this paradise with
Relationships are such a bother. Yeah.
honesty, but I, oh, oh, in the dead of the
ขอแม่นๆแก๊กขอแม่นๆสวย
teardrops on the floor.
You have bad form.
The fight is over, feel the darkness take control.
Luck be with me.
อ้าวเหี้ยยืนนอกพุ่ม มัวแต่ดูแมป3 3 1แล้วไงอะ ไป นี่ฟิก
Step first, thoughts later.
สวยบัสเบื้อน
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger
มีสแต็กเฉยๆนะคีปหมดเฉยๆนะ
coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight.
คราวนี้แหละไม่รอด ไปไบโอเพื่อน ไป ฟิก ตาย4แล้วเหลือไบโอตัวเดียวน่าจะจบนะครับผม ก็ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะแพทหน้าเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไปละ
There is no hiding from me.